จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่า ผ่านไป3เดือนเนี่ยทำอะไรมามั่งและวางแผนชีวิตยังไงจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปหรือว่าจะหาทำอาชีพอะไรในภายหน้าสวัสดีเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ลาเกษียณประมาณ3เดือนเต็มๆแล้วก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่า ลาเกษียณมาได้3เดือนเนี่ย ทำอะไรมั่ง คือเดือนแรก ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่ารู้สึกว่าสุขภาพตัวเองไม่ดีก็เลยวิ่งวิ่งเข้าวิ่งออกไปตรวจนู่นตรวจนี่ ให้แบบว่าให้ตัวเองสบายใจว่า จะเป็นอะไรไหมหรือไม่เป็นอะไรจะได้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยใช่ไหมทีนี้หมอเขาก็ส่งไปตรวจนู่นตรวจนี่เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรตอนนั้นเราก็โล่งใจไปเราก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็โอเคใช่ไหมพอเสร็จแล้ว ดันไปเป็นไข้หวัดใหญ่กันทั้งสองคนเลยนั่นก็เสียเวลาประมาณ2อาทิตย์ใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์นะกว่าจะร่างกายจะ แบบว่าไงกลับเข้าสู่สภาพเดิมอ่ะตอนนี้ก็เดือนนี้ก็โอเคแล้วนะช่วงนี้ระหว่างที่รอเงินเกษียณเพราะว่าเราจะไปได้เงินเกษียณนู่นไปปลายปีนู่นเราถึงจะได้รับเงินเกษียณใช่ไหมเราก็อยากจะหาอาชีพเสริมทีนี้เราก็อยากจะเป็นคนดูแลหมารับจ้างเลี้ยงหมานะเราก็ไป
แล้วเดือนที่
search หาใน Facebook เพราะว่าแถวนี้มันจะมีกลุ่มคน แบบว่ามีกลุ่มอาชีพต่างๆอะไรเงี้ยนะในแถวๆใกล้ๆบ้านเนี่ยเราก็ไป search หาดูแล้วก็ไป search หากลุ่มแรกที่เราดู
แล้วก็
ทำไมโปรไฟล์มีแต่เด็กๆสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ใน เขาก็เขียนไว้นะในโปรไฟล์เขาเขียนว่าอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็เขารับจ้างดูแลหมารับดูแลทั้งในสถานที่และนอกสถานที่ราคาตกลงกันภายหลังเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ผ่านไปแล้วก็ไปดูในกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นเขามีแบบเป็นรูปแบบว่าคนรูปถ่ายรูปกับหมาถ่ายรูปเวลาเขาฝึกหัดหมายังไงหรืออะไรประเภทนี้แล้วก็ไปดูนะเขาก็บอกว่าดูถ้าดูแลกลางวันนี่ราคาเท่าไหร่แล้วแบบถ้ามาอาศัยค้างคืนเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาเขียนหมดนะเอ๊ะเราก็ มันก็เอ๊ะอะไรวะทำไมกลุ่มแรกมันรู้สึกมันแปลกๆทีนี้เรากลับไปดูไปหากลุ่มนั้นอีกทีหนึ่งมันหายไปแล้ว <laughs> มันไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว <laughs> ไอ้เราก็อ๋ออย่างนี้เองอะไรประเภทนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าเพราะว่าพอเรากลับไปหาอีกครั้งหนึ่งอ่ะไอ้กลุ่มนั้นมันหายไปแล้วแล้วการเลี้ยงน้องหมาเนี่ยเป็นอาชีพ1ใน3ของเราที่เราวางแผนไว้ว่าเราจะทำใน เวลาที่เราเกษียณออกมาแล้วใช่ไหมแล้วก็อาชีพที่2ก็คือช่วยสามีทำบัญชีเพราะว่าสามีเขามีบริษัททำบัญชีใช่ไหมแต่ทีนี้เราตอนนี้เรายังขี้เกียจอยู่เพราะเบื่อการทำบัญชีก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรแล้วอาชีพที่3ของเราที่อยากจะทำก็คือการทำ พวกงานฝีมือขาย แต่ทีนี้เศรษฐกิจในทั่วโลกนะมันก็ปั่นป่วนนะมันก็เราก็ยังไม่รู้ว่า มันจะขายได้หรือเปล่าแล้วของพวกนี้มันไม่จำเป็นคนเขาก็ไม่อยากจะซื้อกันใช่ไหมแล้วนี่ก็คือ3อาชีพที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำหลังจากลาเกษียณออกมาแล้วและเป็นอาชีพที่เรามีความสามารถมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยเราก็ทำให้ การทำงานพวกนี้มันง่ายขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็รักงานพวกนี้ด้วยใช่ไหมทำงานพวกที่เราชอบดีกว่าที่เราจะไปนั่งทำงานในออฟฟิศที่แบบว่านั่งแล้วแบบโอ๊ยอยากจะวิ่งหนีออกมาอะไรประเภทนั้นนั่นแหละเราก็เลยลาเกษียณออกมาแล้วก็อยากจะมาทำงานอย่างที่เราชอบดีกว่าเนาะถึงว่ามันจะไม่ได้เงินมากมายอะไรแต่ว่าเป็นงานที่เราชอบแต่ตอนนี้ก็คงได้แต่ดูๆไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำให้มันสำเร็จเรียบร้อยลงตัวก่อนที่เราจะเริ่มต้นใหม่แล้วปีนี้เราก็อยากจะไปเมืองไทยด้วยตอนนี้ก็กำลังคอยท่านยมอยู่ว่าเมื่อไหร่จะว่างงานสักทีกว่าจะได้ไปก็คงราวๆปลายปีเนี่ยระหว่างช่วงนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องคอยท่านยมไปก่อนไปกลับจากเมืองไทยนั่นแหละเราถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้ก็คงปีหน้าแหละถึงจะได้ หางานจริงจังทำสักทีคือชีวิต 3 เดือนหลังจากที่เราลาเกษียณมาแล้วว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วเราช่วงนี้เราก็
ก็คือเนาะ
ทำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ลงตัวดีเท่าไหร่ก็คงจะไปเป็นปีหน้านั่นแหละที่เราจะทำอะไรแบบจริงจังสักทีนะแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงเราจะทำอะไรกันแน่จะเป็นหนึ่งในอาชีพที่เราต้องการจะทำนี่หรือเปล่าเนาะแล้วเราค่อยมาลุ้นกันว่าจะเป็นอาชีพอะไรเนาะ
เนาะ
คลิปนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้นะทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิว่าเราจะได้อาชีพอะไรทำบ๊ายบาย